สวัสดีครับ วันนี้จะมา ตั้งเสียง ให้งานเด้งสำหรับ Grab นะครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Grab ผมว่าน่าจะเหมือนกันหมดนะ Grab Food Grab Win Grab Car Grab Taxi ตัวเนี้ย ให้เราเข้าไปที่คำว่าบัญชีด้านล่างครับ ตรงนี้ครับจิ้มเข้าไป แล้วก็ มาที่คำว่าตั้งค่า ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาด้านล่าง มาที่คำว่าเสียงเรียกเข้าทั่วไป นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ ก็คือพื้นที่จัดเก็บสื่อ เสียงแจ้งเตือน ตัวจัดการไฟล์ แล้วแต่ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่น รุ่นอื่นมือถืออะไรเงี้ย เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ในตัวเลือกตัวนี้แต่ส่วนมากก็ลองเล่นกันดู นะครับ อาจจะเป็นพื้นที่ของสื่อจิ้มเข้าไป ก็อาจจะเป็นเสียงเรียกเข้าแบบทั่วไปที่มันมีไว้ในเครื่องอยู่แล้ว ก็ให้เราเลือก เอาสักอันเนาะ กูเลือกมาหลายอันแล้ว อันนี้แล้วกันนะครับ ก็แค่นี้ก็ตกลงเมื่อกี้ จบปุ๊บก็รองานเข้ามันก็จะเด้งเป็นเสียงแบบนั้นแหละนะครับ โอเคเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง อีมินทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ